สวัสดีจ้าพี่น้องปองไปทั้งหลายสวัสดีจ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั่วโลกทุกหน้าทุกตาทุกผู้ทุกคน มาจ้ามากินข้าวกินข้าวจานเดียวเนาะจ้ะมื้อนี้เนาะกินข้าวราด ผัดเห็ดแล้วแต่ท่านผู้ชมเห็ดอันมันปูเห็ดอันคันตะแลนนั่นล่ะ ที่เมืองสวีเดนเนาะเพราะว่าเก็บแซ่อันช่องฟรีซเอาไว้มันหลายก็เลยเริ่มเอาออกมากินแล้วจ้ะท่านผู้ชม อันผัดขิง ผัดใส่ขิงแซ่บๆเด้อจ้ะท่านผู้ชมเอาเนื้อไก่ใส่น้ำหรือเฮาสิเอาเนื้อหมูเนื้อหยังก็ได้ใส่ ใส่ แต่มื้อนี้ยายาเน้นเห็ดใส่เห็ดหลายกว่าเนื้อ <laughs> จะว่าไปแล้วนะ แล้วก็มีไข่ดาวเนาะจ้ะ ไข่ดาวเฮ็ดแบบสุกเฮ็ดแบบกระจายดาวกระจายจ้ะบ่แม่นดาวไข่ดาว <laughs> เฮ็ดดาวกระจาย เพราะว่ามันหน้าร้อนเข้ามาแล้วก็ยังอัน ก็สิต้องฟ้าวเก็บกินเห็ดในในช่องฟรีซก่อนจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวมันออกมาแล้วมันสิบ่มีในหม้องใส่เนาะจ้ะเดี๋ยวสิไปได้ไปเก็บเห็ดมาใส่ ไว้ เริ่มกินมาเด้อจ้ะท่านผู้ชมจังใดก็ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องยาย่า Channel แล้วก็ ง่ายๆสไตล์ยาย่าในต่างแดนเลยจ้ะท่านผู้ชม หน้าร้อนแล้ว แต่ก็ยังมีหิมะ เต็มหน้าบ้านอยู่ หน้าร้อนสวีเดนเห็นบ่ หนาวกันอืมยามหนาวบ้านเฮาจ้ะ อากาศก็เริ่ม แจ้งออกมาแน่จ้ะท่านผู้ชม ไคแน่อยู่ไคแต่ว่าไม่อยากมัก แสงสว่างมากกว่ายามมืดนะ สั่งของจากร้านไทยมาแพงแพงท่านผู้ชมของหยังมาแพงคักแต่ สิเป็นลม อืม บ่ได้ไปซื้อแต่ว่าสั่งเขา เขียนไลน์ไปบอกเขา อืมเขาก็จัดให้เนาะเฮาก็บ่ได้เลือกเอาดอกของก็ได้ บัดนี้อืม พ่อบ้านเพิ่นไปทำงาน อยู่อำเภอที่ ร้านไทยขาย ก็เลยบอกแล้วแวะถือมาให้ ว่าสิมารีวิวอยู่จักหน่อย บินยาวเหยียดท่านผู้ชม ซั่วไปซื้อเองนี่จักสิเท่าใด บอกเลยว่าอย่าอยู่ใกล้ ร้านไทย <laughs> อืมแซ่บ แซ่บคักแซ่บเนี่ย กินข้าวก็ได้ ข้าวก็ขึ้น แพงคัก เบิดเกือบหมื่น หมื่นบ้านเฮาเด้ อืมเกือบหมื่นของก็บ่กี่อย่าง นับได้นะ อันบ้านเฮายังว่าเต็ม รถเข็นพุ่นเด้มันไปซื้อห้างก็ได้ <laughs> เนาะจ้ะ ปลาทูหยังมาแพงคักแท้ สองตัว แต่ว่า เวลาก็หมุนไวไว นาฬิกา ไปเฮ็ดงานอีกแล้วจักหน่อย อืม เฮ็ดงาน ลางมื้อก็เฮ็ดช่วงบ่าย ลางมื้อก็เฮ็ด ยามมื้อแลงยามบ่าย ลางมื้อก็เฮ็ดยามกลางคืนหั้นแหมท่านผู้ชม ก็เลย เป็นคนบ่มีเวลาจ้ะ เบิ่งบินซั่นได้เลยเนี่ย บ๊ายบายจ้ะท่านผู้ชมขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขเลยจ้ะ